เรียบร้อยครับ
เอ้ย
เดือนนี้มีพัสดุมาส่งเยอะมาก และเราก็ไม่รู้ว่าชิ้นไหนเป็นของใคร เพราะต่างคนต่างสั่ง แต่ผมสั่งมาน้อยแน่นอน
แต่ส่วนมากจะเป็นชื่อเดียวกันเลยไม่รู้เป็นของใคร
เดี๋ยวเรามาสุ่มแกะกันคนละชิ้นเลย ถ้าแกะออกมาชิ้นไหนเป็นของใคร คนนั้นรับกรรมไป
จะรู้ว่าใครสั่งเยอะสุดว่างั้นเถอะ
ใครมันสิ้นเปลือง ใครมันฟุ่มเฟือย
มูลค่าด้วยไหม
อุ้ยใจหายหมดเลยโอ้โหนึกว่าโดนซะแล้ว
คือระแวงก็เนี่ยระแวงระแวง
<laughs> มาเอาไหน
อ่ะเอาเอาอันนี้ เอายัง
เอาดิเอาคนละชิ้นสุ่มเออ
แกะเลยใช่ไหม ไม่ใช่ของป้าแน่นอนแล้วเนี่ย โอ๊ย โอ๊ย
เรียบร้อยครับ มหาบุรุษอย่างผม อุ้ยผม อุ้ย
ของมึงอะ ใช่ไหมซื้อมาทำไมเนี่ยเสื้อสูทถามจริงมึงจะไปกาลดินเนอร์ที่ไหน กูถามจริงซื้อเสื้อสูทมาทำไม โอ้โห
อันนี้คือเสื้อผ้าแมวครับ เข้าหน้าหนาวเสื้อผ้าแมวมีเชือกเชือกเชือกล้างคอพร้อม
เออ ใส่จูงใส่จูงเฮ้ยต้องตีแมวเนี่ย
อ๋ออันนี้เสมอใช่ไหมเนี่ย
เออ
หนึ่งหนึ่งถือว่าสั่งคนละชิ้น
โอ้เจ็บสิ่งเลย
อันนี้อะไรเสื้อสูท
เออ
ใส่ได้ป่ะก็ไม่รู้
อืมกาลดินเนอร์มั้ง
เอาไปใส่ไปงานบวชครับเสื้อสูท
โอ้โห อ๋อไหนอีกดีนะ
โอ้โหเขินเลยว่ะ
อันนี้ดีกว่าวะ
อ่ะก็คน
ถุงก็ไม่เหมือนกันอะ
ก็คนละชิ้นไง เอาผมเอานี้ละกัน
โอ้โห อีกแล้ว อีกแล้วอีกแล้วเต้ย
อุ้ยไม่ทันแกะเลย
อันนี้ไง
กูยังไม่ทันแกะเลย
อันนี้ไง จะไปงานไหนอะทำไมสั่งมันหลายตัวจังฮะ
อันนี้ก็เสื้อสูทฮะ อันนี้ อันนี้ อันนี้ก็งานบวชฮะแต่อันนี้กินเลี้ยงกลางคืน
โอ้โห มึงเยอะจัง
ใส่ได้ป่ะก็ไม่รู้
ดูดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่าใครสิ้นเปลือง ใช่ไหม
สูทสองชุดฮะ เฮ้ย แต่ยังไม่ได้แกะเลย เฮ้ย รอรับกรรมก่อนดิ เรียบร้อยครับ
เอ้ย
เรียบร้อยครับ
เอ้ย อะไร
มหาบุรุษอย่างผมไม่ใส่แน่นอน มหาบุรุษอย่างผมไม่พลาดมาใส่แบบนี้แน่นอน สองสีซะด้วย แม่
สั่งตอนไหนวะ
two two in one สั่งทีเดียวเอาสองชุด
เอาอะไรอีกดีอะ
เอารีบแกะเลยครับ เฮ้ยมันลั่นมันลั่นมันลั่น
ไม่ลั่นหรอกมันดังแล้วอย่างก็ตบเลย เอออะไรอ่ะ
แค่พรีถุงออกมาก็รู้เลย
ไม่
แม่เป็นลอนมาเลย
ไม่สั่ง โอ้โห
อะไรอะ อะไรอะ
นี่ นี่ เสื้อใคร ไม่ใช่ของฟางแน่นอนต้องไม่ได้สั่งต้องจำได้
ประเด็นคือใส่ได้หรือเปล่า
อันนั้นก็ใส่ฟางดิ
เฮ้ยทำไมเสื้อได้สั่งมาเล็กจังอะ
เอ้ยฟังได้วะฟังใส่ได้พอดีเลยอะ
โอ้โหแล้วยังสวยเลยตัวนี้เอาจริงดูข้างในดิ เนี่ย ข้างในยังสวยเอาจริง
ขอบพระคุณค่ะสำหรับเสื้อตัวนี้แล้วมันตัวตนตีฟรีอีกนะ เอาอันไหนต้องเอาอันนี้
อันนี้อันนี้ของภรรยา
กางเกงว่าใส่ขายาวมันร้อน
ภาภาษาอังกฤษ A ถึง Z อะ ท่องไม่ได้หรอก
ทำไม
รู้จัก F ตัวเดียว
แน่นอน
F F เดี๋ยวก็ F เดี๋ยวก็ F
เฮ้ยตัวเองล่ะ
อันนี้ชิ้นสุดท้ายใช่ไหม
เออมานะจะแกะ
แล้วมันลุ้นกันว่าชิ้นสุดท้าย
ใครจะโดน
มันมันมันก็ต้องฟังอยู่แล้วคนสิ้นเปลืองอย่างฟัง และเดือนนี้แม่งยังไม่ทัน สิ้นเดือนเลย
ทำไม
มาซะเยอะแล้ว เดี๋ยวสิ้น
เดี๋ยวยังมียังมีของปลายเดือนอีกนะ อะไร อะไรวะอะไร อะไรวะ
อะไรคืออะไร
อ๋อ อ๋อ สบู่ต้องหอมต้องหอม
สบู่อะไร
ต้องหอมของวิชาต้องเตะ
ไม่ใช่ของเต้ยแน่นอนเพราะผมไม่อาบน้ำ
เออ
ผมไม่ใช้สบู่เพราะผมไม่อาบน้ำ
ริป
เรียบร้อยก็ตอนแรกจะซื้อบันไดเลื่อนแหละเขาไม่มีขายไง
อันนี้ลิป
ได้แค่ลิฟต์
ทำไมถึงใช้สีชมพูนี้อะ
ผมเป็นคนติดลิปมัน
ลิปมันของอะไรไม่ต้องบอก
ไม่บอกฮะ ผมเป็นคนติด
ก็ตีไปยังเมื่อกี้เนี้ย
เฮ้ยบ้าแล้วของแบบนี้มันเบิ้ล
ตีแล้วตียัง รู้ค่ะ อันนี้ต้องเอฟใหม่ไหม
อ้าวทำไมบุบอย่างนี้ล่ะ
โอ้
<laughs> อ้าว
เรียบร้อย
ที่หลังใช้ขวดดีกว่าเนาะ
สรุปของใครของใครอ๋อไม่ได้
เอาแบบ <laughs>
หัวแตกนะ
อ้าวทำไมได้โดนทุกกล่องเลยวะ
มันก็โดนทุกกล่องเหมือนกัน
เอาเป็นว่าเสมอแล้วกัน
เออเดี๋ยวดูรอบหน้าว่าใครจะโดนมันต้องมีอีกเพราะว่ามีอีกเยอะมากเท่าที่ฟังดูอ่ะ
แต่เสื้อได้ใส่ไม่ได้อ่ะ
ก็แล้วแต่
เสื้ออกแม่งเล็กว่ะ
มันก็เสร็จป้างไงไหนลองใส่ดิ ก็น่าจะพอดีว่ะ
เออเฮ้อได้ใส่
เฮ้ยอะ
กลายเป็น ผู้สาวมาดแมนเลย
เท่าไหร่นะเกิดนะพี่รู้ไหม
ตอนนี้ประมูลมาสองร้อยห้าสิบ
ถูกแท้ เฮ้ยดีอ่ะ ดีเลยอ่ะ พอดีเลยอ่ะ
โอ้แต่ใส่ไม่ได้เลยอย่างงี้ไหนลองลองรูดรูดซิปดิ โอ้โหเฮ้ย
ทำไมต้องลอง พอดีเลยรูดซิปแล้วพอดีเลย
มันไม่โอ้โหเฮ้ยรอตั้งสามสี่วันไม่
โอ้โห เฮ้ยว่ะ
ใส่ไม่ได้โอ้โหเฮ้ย
อันนี้ก็คือผลพลอยได้ของข้าวฟ่างไป แต่กูจะใส่ไปไหนเนี่ย หนาขนาดเลย หนาวมากมั้งเมืองไทยอ่ะ
เฮ้ย
ไป จบคลิป บาย